สวัสดีครับ วันนี้มาสอนเพลง Night Dance นะครับ จังหวะแรกเลย เริ่มที่ Hi-hat ก่อนนะครับ เน้นตัวยกนะแบบนี้ one and two and three and four and หลังจากนั้นครับ ใส่ snare ที่จังหวะ two กับ four one and two and three and four and ใส่ bass drum one two three four ครับ one and two and three and four and ร่วมกัน จังหวะที่ สอง ครับ เล่น sixteen note นะครับผม เน้นตามครูแบบนี้นะ one and two and a three and four and one ทีนี้ two กับ four ครับ ลงมาตีที่ snare one and two and a three and four and ใส่ bass drum ที่ one two three four เป็นแบบนี้ครับ เพลงนี้มีท่อนฮิปฮอปด้วยครับ ตีแบบนี้เลย และท่อนโซโล่ตรงกลางตีแบบนี้ครับ one e a a three e a three e a a one and ร่วมกัน ไปตีพร้อมเพลงกับคลิปครูเชียร์กันเลยครับผม ไป